ก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการขอนี้ ย่อมไม่เป็นที่ชอบใจ แม้ของพวกนาคทั้งปวง ผู้อยู่ในนาคพิภพ อันสมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ด จะป่วยกล่าวไปใหญ่ ถึงพวกพราหมณ์ ผู้ทำทรัพย์ให้เกิดขึ้น สักหนึ่งกหาปณะ ก็ยังยาก เป็นประหนึ่งทำเนื้อ ให้เกิดขึ้นจากหิน ดังนี้แล้ว ทรงนำเอาเรื่องในอดีต มาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในพระนคร พาราณสี พระโพธิสัตว์ บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ซึ่งมีทรัพย์สมบัติมาก แม้ในเวลาพระโพธิสัตว์นั้น ที่วิ่งเล่นได้